สวัสดีจ้าทักทายนะคะที่นี่อเมริกา พิซซ่าจ้ะ น่ากินน่ากินเพื่อน นี่เอกับน้องสาวช่วยกันทำหน้านะ น้องสาวไปทำธุระข้างนอก เอก็ถามว่า เออตั้งความร้อนเท่าไหร่บอกสี่ร้อยยี่สิบห้า เอก็ตั้งตั้งเนี่ยนะเตาเตาอบ แล้วก็เขาบอกว่าเอาไว้ทำมันดังปี๊บแล้วก็ให้เอาเข้าตู้ประมาณสิบห้าถึง สิบ แปดนาที ผลลัพธ์ที่ได้ออกมาหน้าตาน่าทานมากเลยค่ะเพื่อนๆจ๋า ลองทาน มีซอสซิดแล้วอันนี้ เนื้อ แล้วส่วนผลลัพธ์ที่ได้คือว่านี่ มันเป็นอย่างนี้ เพราะว่าสาเหตุเอ เออก็ทำตามที่เขาบอกนะแต่ว่าเอได้กลิ่นก่อนได้กลิ่นว่ามันไหม้อ่ะ นี่ตรงนี้เห็นไหม เพราะว่าไอ้ส่วนอันนี้มันไม่ไหม้เวลาเท่ากัน เพราะว่าถาดมันมีรูเห็นไหม รูระบายความร้อนอ่ะ มันอันนี้ก็สวยงาม น่ากินเห็นไหม แต่อันเนี้ยมันไม่มีรูระบายอ่ะอันนี้แค่สิบนาทีนะเขาสั่งไว้ประมาณสิบห้าหรือสิบแปดนาทีใช่ไหม อืม เป็นอย่างนี้ แล้วน้องสาวก็ไม่อยู่ด้วยไปมาแล้วหาว่าจะเป็นยังไงต่อก็ไม่รู้เนี่ย แต่น่ากินน่ากินนั่นเพื่อน แต่ดูเนี่ยมันไม่ได้เลยนะ อืม ทักทายกันเพื่อน อืม งานเข้าอีกอะ แต่อันนี้ก็น่ากินเพื่อนเนี่ยอร่อยดี เอบอกคุณสามีแล้วว่ามัน อ่า ข้างในมันไม่ไหม้แต่ว่าข้างหน้ามันก็กินได้นะ เออเพื่อนเป็นอย่างนั้นไป <laughs> เอ้ยซื้อเขากินง่ายกว่าไหมเนี่ย นี่พี่ใหญ่เรา นี่ นอนสบายใจนอนกระดิกหางข้างนอกดุ๊กดิ้งดุ๊กดิ้ง นี่คุณแคคเกอร์ สายหางอ๋อ นอนฝันอะไรนะนอนกระดิกหางดุ๊กดิ๊กดุ๊กดิ๊กอย่างเงี้ยนะ อืม นี่ ดูคุณปลาซิวนะคะ สบายใจธรรมดาที่ไหนอะ นอนเปเลยนะคะ นั่นไง ตื่นขึ้นมามองหน้าด้วยแม่แซวอุ้ย หลับต่อดีกว่า อันนี้ก็ดม ดมแบบเฮ้ยกลิ่นอะไรวะ กลิ่นคล้ายๆพิซซ่าไหม้เลยเว้ย <laughs> เออ เออ โอเคเพื่อน แต่อีกหน้านึงก็ยังกินได้อยู่ อืม คนทำเป็นก็ไม่อยู่บ้าน ไอ้คนที่ฝากไว้ให้ทำ ก็ทำไม่เป็น เออ มันเป็นอย่างนั้น นะ เดี๋ยว จะว่าเราไม่เชื่อฟังเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่สรุปผลลัพธ์มันก็ได้อย่างที่เห็นนั่นแหละ ฝากไว้ในใจเธอ <laughs> พิซซ่าซื้อของกินดีกว่านะ ต้องคอยดู เพราะระบบ ความร้อนมัน บางทีมันก็ร้อนมาก บางทีก็ร้อนน้อย โอเคกันเพื่อน อืม หายน้ำแล้วพี่ใหญ่ น้ำดีกว่า โอเค บ๊ายบาย